สวัสดีครับ ผมเด็กชายพศธรวัฒนาชาติเลขที่ 14 ม 4/2 นะครับ วันนี้จะมาทำอาหารคาวนะฮะ คือข้าวต้มแซลมอนกับสลัดผักนะฮะ ซึ่ง สำหรับอาหารนี้นะครับทำให้ผู้ป่วยที่สำหรับ ที่เป็นโรคมะเร็งนะฮะ วัตถุดิบนะครับ จะมี ข้าวสวยกะหล่ำปี แซลมอน วิธีแรกนะครับ เอากะหล่ำปีนะครับ ใส่เข้าไปในน้ำที่เดือดนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ไปนะครับ เป็นการทำแซลมอนให้สุกนะครับ โดยการเอาไปย่างกับกระทะนะครับผม แล้วก็ เราจะเอาแซลมอนนะครับ ที่มี ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อน นิดนึงครับไม่ต้องเยอะครับ พอให้มันไม่ติดกระทะครับ แล้วก็ รอกระทะให้มันร้อนก่อนนะครับ เวลาลงไปแซลมอนจะได้สุกไวๆนะครับ ได้เวลานะครับ เอาแซลมอนลงกระทะครับ นี่ครับ สู้ๆแล้วสู้ๆ ไม่ต้องสุกมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเราเอาไปต้มต่อนะครับผม จริงๆเนี่ยเราควรเอาหนังลงนะครับ แต่ทำไมผมไม่เอาลงไม่รู้ หลังจากที่เราย่างแซลมอนเสร็จนะครับ ผมก็ได้ไปทำการหั่นให้มันเป็น ชิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่ให้จะรับประทานน่ารับประทานนะครับ แล้วก็ น้ำเนี่ยที่ต้มผักไว้เนี่ย ผมได้ทำการเอาผักออกนะครับ แล้วเดี๋ยวไปใส่อีกที อันนี้ก็จะเป็นน้ำแบบเขียวๆนิดนึงนะครับ ก็จะได้ความหวานของผักนะครับ แล้วก็จะเอา ข้าวนะครับ หุงแล้วนะครับ ตากไว้นิดนึงนะฮะใส่ลงไปเลยครับ ปราบ ไม่ต้องต้มนานครับ เดี๋ยวมันเละจัดนะฮะ ก็ต้มแป๊บหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ใส่ได้เลยนะครับ แซลมอนนะครับ ใส่ไปเลยครับ ปั๊บปั๊บ แล้วก็อย่าไปคนเยอะนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้นะฮะ ครับ อันนี้ครับเราได้ทำการต้มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เทลงจานนะครับในจานก็จะมีผักที่ต้มแล้วอยู่นะครับ เทเลยครับ น่ากินน่ากิน นะครับ ก็จะเป็น ข้าวต้มแซลมอนครับ เผื่อใครที่แบบคิดว่าอาจจะจืดเกินไปก็เหยาะน้ำปลาซีอิ๊วอะไรเพิ่มก็ได้ครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นเมนูสลัดผักนะครับ ซึ่งเราได้ซื้อผักมาหั่นปล่อยแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นผักหลายๆอย่างนะครับ แล้วน้ำสลัดนะครับ ผมน้ำสลัดนะครับ ผมซื้อมานะครับผม แล้วก็ราดลงไปเลยครับ ไม่ต้องเยอะครับเดี๋ยวมันหวานไปเอาพอให้มัน มีรสชาติหวานๆหน่อย เลยนะเลยโอเคครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับสลัดผักหลากสีหลากรสหลากอะไรก็ได้ครับจบแล้วครับ ครับนี่คือคนที่จะชิมอาหารของเรานะครับ ก็คือคุณยายนะครับ เมนูแรกชิมครับ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ปลาแซลมอนนะคะ
แซล
นี่ปลาแซลมอน
แซลมอน นะครับ น้ำซุปนะครับน้ำซุป คำแรก นะครับไป น่าจะอร่อยที่คำนี้นะครับ รสชาติเป็นไงครับ เอาไม่ตอบนะ <laughs> ไม่ตอบ
เป็นข้าวต้มที่ ก็พอมีรสชาติ
<laughs>
เพราะว่ามันมีผักแล้วน้ำผักมันจะ
มันหวานใช่ไหม
หวานนิดหน่อยแบบจะออกหวาน ส่วนปลา
เป็นไงครับ
ก็อร่อยดีเพราะว่าเขาผ่านการ ปิ้งย่างใช่ไหม
ใช่ย่างในกระทะ
ย่างก่อนแล้วก็ เลยทำให้ลด ความคาวลงไป อืม
เอาละครับต่อไปก็จะเป็นเมนูสลัดผักนะครับผม ครับ ชิมครับ เป็นไงยาย
รสชาติอร่อย
หวานไปไหม
ไม่หวานก็จะมีรส
ราดน้ำน้อยๆกินผัก
อืม
กรอบนะฮะกรอบ
กรอบกรอบ
กรอบ
รสชาติดี
ชาติดีสุขภาพสุขภาพ
น้ำสลัด สุขภาพยายก็จะแข็งแรงขึ้น
นะครับของคาวนะครับผมก็ได้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นของหวานและก็น้ำปั่นนะครับซึ่งผมจะส่งต่อให้กับเชฟดิวและเชฟกู๊ดนะครับไปแล้วครับ
Hold up.
Swirl.
สวัสดีครับกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพบกับผมคนเดิมอีกแล้วนายนพชัยสุภชระม.4/2 เลขที่4ครับ
ผมนายวิชากรมิ่งเขียว เลขที่ 21 ครับ
ครับผมวันนี้พวกเราสองคนจะมาทำอาหารกันนะครับผม
เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ
ใช่แล้วครับแล้ว ในเมนูเนี่ยมีทั้งหมด3เมนูนะครับซึ่งคุณนาซ่าทำไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก2เมนูนะครับก็คือเมนูน้ำแข็งใสบัวลอยน้ำขิงครับ
ส่วนเครื่องดื่มนะครับก็เป็น น้ำมะเขือเทศแครอทปั่นครับ
ใช่แล้วครับผมก็มีทั้งหมด2เมนูนะครับ ก็ถ้าอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ครับผม แล้วก็มาเริ่มกันที่ ของหวานกันเลยนะครับ ครับผมของหวานก็คือน้ำแข็งใสบัวลอยน้ำขิงนะครับผม ครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับมาครับ วัตถุดิบของเราก็คือนี่ครับมีขิงแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลนะครับน้ำครับผม ไปเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับเราก็มาที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับก็คือการหั่นขิงนะครับผมครับเวลาหั่นขิงก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวครับ ครับผมก็หั่นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดผมหั่นจนหมดเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะรอนานงั้นก็ ไปดูตอนที่ผมหั่นเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับเราก็ หั่นขิงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่จาน ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการไปต้มขิงนะครับแต่ว่าการต้มขิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เอาไว้ที่หลังแล้วกันแต่ก่อนอื่นเนี่ย ไปเตรียมหม้อก่อน โอเคครับพอเตรียมหม้อเสร็จ ก็จะใช้เวลานานอีกแล้วนะครับงั้นเราไม่ยอมให้มันเสียเวลาแน่นอน มาเราก็มากันที่การนวดแป้งกันเลยแล้วกันนะครับ มาครับ ระวังเปิดด้วยนะครับการนวดแป้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปิดนะครับ <coughs> ครับนี่ก็คือแป้งข้าวเจ้าครับแล้วก็น้ำ นะครับ ครับผมถึงการนวดนะครับ ช่วยนวดหน่อยดิ นวด แย่นวดเลย ทำไมอ่ะ อ๋อ ครับก็นวดไปนะครับนวดไปเรื่อยๆ โอเคครับผมก็ นวดแป้งมาได้สักพักแล้วนะครับตอนนี้แป้งก็เริ่มสมานกันแล้วนะครับ โอเคครับ ไปเราก็ไปกันที่ ขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็คือเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานานนะครับ ก็คือการต้ม น้ำขิงนะครับ พร้อมไปกันแล้วนะครับไปเลยครับ โอ้ โอ้ สุดยอดมาก โอเคครับมาครับ นี่ครับอันนี้ลูกมือของผมได้ต้ม น้ำขิงไว้ได้สักพักแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับการต้ม น้ำขิงเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ถ้าเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ15นะครับ15นาทีนะครับผมนะโอเคครับ ครับผมก็ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมก็คงเบื่อการที่จะต้องมาดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมเบื่อนะครับ ไป เรามาเต้นรอจนกว่ามันจะสุกกันเลยนะครับ
โอ้เด
เต้นหน่อยดิอุ่นเต้นหน่อยเร็วอุ่น โอเคครับมันก็ไม่ยอมทำตามที่ผมบอกนะครับ แล้วคงใช้วิธีเดิมนะครับ ไปดูตอนที่มันสุกแล้วครับ โอเคครับ ก็ ดูนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราก็ต้มมานานมากแล้วนะครับนะโอเคโหยเดือดแล้วนะครับผมนะโอเคต่อมาเราก็มาปิดก็เอาน้ำเนี่ยมาใส่ในจานนี้นะครับ ปิดแก๊สครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เอาน้ำมาใส่ในจานนะครับ นี่ครับดูนะครับ ค่อยๆนะครับมันค่อนข้างร้อนนะครับนะพยายามอย่าไปจับตรงเหล็กนะครับแหมใครๆเขาก็รู้ว่าไม่จับตรงเหล็กโอเคครับมา ทำเอฟเฟกต์ทำไมวะโทษครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆแล้วมาดูใกล้ๆ ช่างมันนะครับโอเคครับดูใกล้ๆดูครับโอ้สีใสดำปิ๊ดเลยนะครับสุดยอดนะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดผมพลาดเนี่ยอาจจะร้อนแล้วก็เจ็บขาด้วยนะครับแต่ช่างมันนะครับ เราได้แล้วนะครับน้ำขิง ครับผมก็นี่นะครับก็คือน้ำขิงที่เรา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะส่วนขิงนี่ ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับทิ้งได้ ครับผม แล้วก็ได้น้ำขิงมาแล้วนะครับผมนะ น้ำขิงเนี่ยเอาไว้ไปทำต่อได้นะครับโอเคครับไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับผมมา อันนี้ก็คือขั้นตอนการปั้นลูก บัวลอยนะครับ มาครับ แล้วก็จะใช้แป้งที่เราเคยทำเมื่อตอนแรกนะครับมาปั้นเป็นลูกบัวลอยนะครับ ดู นี่แบบนี้ครับผม ประมาณนี้ครับลูกประมาณนี้ ไปลูกที่หนึ่ง แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมอยากจะใส่กี่ลูกก็แล้วแต่นะครับนั้นผมเอาสัก5ลูกพอนะครับ ได้5ลูกนะครับหลังจากนั้น เราก็จะเอาไปต้มนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการต้มลูกบัวลอยแล้วนะครับนะ ตอนนี้ เชฟดิวก็ได้ต้มน้ำจนเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ต่อมาเนี่ยเราก็คือการที่จะใส่ลูกบัวลอยเข้าไปนะครับแต่ว่าขั้นตอนเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะครับคนที่กลัวความร้อนเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะฮะ ครับปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนลดไฟให้มันเบาลงนิดนึงแบบนั้นครับผม
ดับแล้วครับ
มันก็เยอะไปบางทีอะโอเคประมาณนี้ครับ อย่างนี้ฮะ ประมาณนี้ครับผมต้องขอโทษนะคือแบบว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ คือผมเพิ่งเคยใช้อะไรแบบนี้ครั้งแรกนะครับต้องขอโทษด้วยนะฮะโอเคครับ ไป ใส่ลูกบัวลอยกันเลยนะครับ ลูกที่หนึ่ง
กลัวอะไร
ลูกที่หนึ่ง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 เฮ้ยเอาแล้วครับตอนนี้เชฟดิวช่วยผมแล้วนะครับ ลูกที่สองเฮ้ยบางทีมันก็เก่งไปบางทีมันเก่งไป ครับผมลูกที่ห้าครับผมโอเคครับ5ลูกพอดีเป๊ะๆเลยนะครับตอนนี้เราก็จะทำการ รอให้มันจนกว่ามันจะสุกนะครับนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนการ เอาพวกนี้มารวมกันให้กลายเป็นน้ำแข็งใสบัวลอยน้ำขิงนะครับโอเคครับท่านผู้ชมมา ขั้นแรกนะครับใส่บัวลอยเข้าไปก่อน
A few moments later.
ก็เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำแข็งใสนะครับน้ำแข็งใสบัวลอยน้ำขิงนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการชิมนะครับ ไปชิมกันเลยดีกว่า
เย็นเลย กินไม่เป็นเวลามันถึงได้นี่ไง
ชิมชิมชิม นี่ครับคุณทำเสร็จแล้ว ลองชิมดูอร่อยบอกเลย
อันนี้อะไรคะเด็ก
น่าทานนะเนี่ย
นี่ก็นี่ไงน้ำแข็งใสบัวลอยน้ำขิง
ๆจุ๊บ อันนี้เขาเรียก น้ำขิง
น้ำขิง
เออใช่น้ำขิง
น้ำขิงในบัวลอยเหรอลูก
ใช่ครับผมเป็นบัวลอยน้ำขิงนะครับ
ท่าทางน่ากินเนาะพี่จุ๊บ
กินเลยกินเลยครับ
รสชาติดี
หน้าตาดี
ไม่หวานมากโอเคค่ะพี่จุ๊บลองดูลองดู เผ็ดกำลังดี
เผ็ดที่ไหนมันไม่เผ็ดอร่อย
ในขิงไง
อ๋อ
อืมรสชาติดี
สองลูกแล้ว เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยครับอร่อยไหมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับเมนูของผมนะครับก็คือน้ำแข็งใสบัวลอยน้ำขิงนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ตาของเชฟดิวแล้วนะครับเชฟดิวเมนูอะไรครับ
น้ำปั่นมะเขือเทศแครอทครับ
ใช่ครับผมตามนั้นนะครับอยากดูแล้วสิท่าถ้าดูแล้วอยากดูก็ไปดูกันเลยครับผม
มาต่อกับเมนูสุดท้ายนะครับ
น้ำมะเขือเทศแครอทปั่นครับ
อย่างแรกเราก็จะมาดูวัตถุดิบมันก่อนนะครับ ก็มีแครอท มะเขือเทศนะครับ แล้วก็มะนาว แล้วก็ น้ำแข็งนะครับ แล้วก็น้ำผึ้ง น้ำเปล่านะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องปั่นนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มวิธีการทำดีกว่าครับ
姫姫姫好き好き大好き姫姫キラキラリン君とみんないれば私って絶対。
มาถึงขั้นตอนการปั่นนะครับแล้วก็นำแครอทแล้วก็มะเขือเทศที่หั่นได้นะฮะ ก็นำลงไปใส่เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำน้ำเปล่านะฮะลงไป ปริมาณให้เท่าๆกัน ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แค่พอให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็ปั่นให้มันเข้ากันก่อนนะครับแล้วค่อยใส่พวกเครื่องปรุงนะฮะ เอามาใส่นะครับน้ำมะนาวนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับแค่พอเปรี้ยว ก็น้ำผึ้งไม่ต้องเยอะนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะลืมแกะครับเพิ่งซื้อ อย่าลืมคัดตอนนี้ออก ต่อมานะครับก็ใส่น้ำผึ้งนะครับ ก็ไม่เยอะมากนะครับแค่ ปริมาณสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำแข็งนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับใส่ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้มันเข้ากันเลยครับ
2,000 years later.
ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับก็ นำมาเทใส่แก้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะนำไปให้ ใครครับให้ใครชิมครับ
เอาไปให้ผู้ป่วยชิมครับ
ไปกันเลยครับ เอาละครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการชิมนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปให้ผู้ป่วยชิมกันนะครับก็อันนี้ป่วยทางจิตนะฮะแต่ว่าก็เดินไปเลยครับ
เบื่อจัง อะไรครับเมนูอะไรครับ
น้ำปั่นมะเขือเทศแครอทครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมอ่ะให้คุณแม่จุ๊บชิมก่อน เป็นไง
อืม รสชาติดีทีเดียว
ไม่หวานมาก เหมาะกับผู้ป่วยโรคอะไรนะคะ
โรคมะเร็งครับ
โอเคเยี่ยม ทาน
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ทำอาหารให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนาซาด้วยนะครับ ที่ทำอาหารคาวให้พวกเรานะครับ ก็ สิ่งที่เราทำเนี่ยผมก็หวังว่าทุกคนก็คงจะเอาไปทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งกันได้นะครับ ต่อให้ไม่เป็นก็กินได้ครับเพื่อความเป็นสันทนาการนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
死んでいる。
ดีครับ